สวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้เราก็ตื่นกันแต่เช้าเลยผมก็ไม่แน่ใจว่าน้ำจะเยอะขนาดไหนนะเลยตื่นตอนเช้าเราลองเดินมาดูว่าน้ำยังมาเยอะอีกไหม สรุปน้ำลดลงครับเมื่อคืนฝนไม่ตก ตกกันแหละแต่ตกน้อยมาก ตกน้อยแต่เขาบอกว่าวันเนี้ย ฝนจะมา 100% แต่ก็ยัง มองไม่เห็นเขานะฮะฟ้ายังโล่งอยู่แต่ผมให้ดูน้ำก่อน น้ำลดลงเมื่อวานนี้เยอะกว่านี้ เมื่อวานนี้มีมาถึงนี่เลย มีรอยเดิมอยู่ ตอนนี้น้ำลดลงไปเยอะเลย มีอะไรเลย เรามาดูกันว่ามีอะไร แต่อย่าไปอยู่ใกล้น้ำดีกว่า เผื่อมีจระเข้ เดี๋ยวเราลองดูสักพักนึงนะว่าหมาตัวนี้หาอะไรอยู่ มันน่าจะมีอะไรนั่นแหละ ซ้ายมองขวาให้ดีนะฮะเพราะน้ำมาเนี่ยไม่รู้หรอกว่ามีสัตว์ร้ายอะไรบ้าง ไม่แน่ใจ อาจจะมีจระเข้โผล่มา หรือว่าอาจจะมีงู นะ รู้สึกว่าหมามันเห็นอะไรหรือเจออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ แต่ผมก็ยังไม่เห็นมีอะไรนะเดินมาดู หมามันดมกลิ่นอยู่ภาพตอนเช้าก็ เงียบสงบแบบนี้นะฮะวันนี้ท่าทางจะไม่มีฝนแต่กรมอุตุบอกว่าจะมีฝน 100% ก็ไม่แน่ใจว่าจะเจอไหมก็เราลองดูกันว่านี้จะมีฝนไหมแต่นี่ก็คือตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะออกจากนี่ก็มาสัก8 โมงกว่าก็ควรจะออกได้แล้วเพราะว่าถ้ามีฝนเนี่ยสะพานไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงบ้างเมื่อวานนี้น้ำท่วมสะพานไปสะพานหนึ่งนะฮะน้ำสูง5 เมตรก็ไม่รู้นะครับวันนี้จะเป็นยังไงถ้าวันนี้ฝนยังตกลงมาอีกก็ไม่แน่ใจว่า น้ำจะท่วมไหมจะเยอะกว่าเดิมไหมหรือว่าเราจะกลับบ้านได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันนะ ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวกันนะฮะทางโรงแรมมีข้าวมื้อเช้าให้เราลองไปดูว่าโรงแรม Stamp Hill Resort เนี่ย จะมี อะไรให้เรากินมั้ง
ป้าเหมือนไปเที่ยวที่เซ็นทรัลเลย
เวอร์
ป้า
แต่งเวอร์
ครั้งนี้ครั้งแรกนั่นแหละที่มาเที่ยวแล้วก็ได้หมุนโปเกสต็อกอะ
เหรอ
ครั้งแรกเลยเพราะเล่นโปเกมอนมาหลายวันไม่ได้
โอเคป่ะ
ต้องไปอีกร้านแบบ
ขึ้นไปกินข้าว เราลองไปดูกันมีอะไรบ้างมีมุมกาแฟด้วยนะ กาแฟ ขนมปัง แม่หนดทำขนมปังให้เด็กยัง
ป้าทำไม
นี่โซนน้ำนะครับ นี่อาหารเช้าของเราวันนี้ ต้ม โอเคขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาหารก็อย่างเงี้ยฮะเป็นสไตล์รีสอร์ทมีไส้กรอกมีไข่ดาวมีก๋วยเตี๋ยวผัดกาแฟโอวัลติน
มีสระ
ก็ได้ก็กินให้อิ่มไปมื้อนึงก่อนจัดแจงออกจากพื้นที่กันดีกว่า ตอนนี้ก็ทำการเช็คเอาท์ออกแล้วนะฮะไงก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อแต่ฝนก็เริ่มตกแล้ว หลังจากเช็คเอาท์ออกมาจากรีสอร์ทนะฮะวันนี้เราก็ มาแวะ คาเฟ่เล็กๆข้างทาง ชื่อคาเฟ่โคโลฟิลขอเข้าไปกินกาแฟแล้วก็ เดินเล่นพักหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกันข้างในว่ามีอะไรบ้าง โคโลฟิล โคโลฟิลแล้วมีไปกินนะฮะ รู้สึกจะเป็นแบบพวกของฝากต่างๆนะจะมีอะไรเนี่ยมีมะม่วงอบมีโยชิอบส่วนมากจะเป็นของแห้ง ของแห้งอบ มีชาเขียวด้วยชาอูหลง ส่วนนี้เมลอน อ๋อข้างหลังเป็นสวนเมลอนนี่ ต้นไม้ สวยงาม อ๋อข้างหลังก็เป็นสวน โคโลเฮาส์นะเป็นฟาร์มโคโลฟิล โอ้เขาทำสวนอยู่ข้างหลังสวยงามมากครับ นี่ก็เป็นสวนผัก เป็นผักปลอดสารผักสลัด โอ้สวยงามจริงๆ แวะนะแนะนำเลยครับผมแวะ ใครขับรถผ่านมาแล้วเนี่ยอยากกินกาแฟอยากกินชาเขียว ก็ลองแวะลงมาได้เดินเล่นได้ ครับผมข้างหลังก็เป็นฟาร์มเมลอนนะ แล้วก็มีพวกผักปลอดสารพิษ อันนี้น่าจะเป็นลานกิจกรรมให้เด็กทำ นะฮะนี่คือของตัวอย่างที่เขาทำกันมาแล้ว โค้ชจะไปไหนครับ ไปห้องน้ำป่ะจะฉี่ป่ะ เดี๋ยวมารีวิวห้องน้ำให้ดูดีกว่า โอ้แค่ทางเข้าก็สวยแล้วเนี่ย <laughs> อ่างล้างมือ ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชายอยู่นี่มาทางนี้ห้องน้ำชาย เข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วออกไปกินกาแฟกันดีกว่า เมื่อสักครู่ชิมเมลอนแล้วอร่อยนะเมลอนอร่อยมากเลยเขาปลูกเองนะคือราคาเมลอนของที่นี่นะฮะของโคโรฟิลเป็นฟาร์มปลูกเมลอนเองโดยเฉพาะโอเคครับตอนนี้ได้ซื้อเมลอนไซส์ M ไปสักลูกหนึ่งนะฮะเมื่อกี้ชิมแล้วอร่อยมาก
450 บาท
ครับ ใส่กล่องสวยงาม นี่เป็นฟาร์มปลูกผักเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วเมลอนโอ๊ต เมลอน เนื้อมัทฉะกับเมลอนมาแล้ว อ่ะชิมชิมชิมกินดิจะบอกหน่อยดิอร่อยไหม
ป๋องเป็นอะไรลาเต้ใช่ไหม
หวานหอมเลยนะ
ของมอคค่า
แมวลองดูมัทฉะดิ แมวกินเลย
เฮ้ย ชีส
เป็นไง
ก็เป็นตัวนี้
อร่อย <laughs> อ่ะลองชิมดู
ก็ มันเป็นแบบ ถ้าเป็นของนารูโตะ
นี่มัทฉะ
มัทฉะของแท้เลยไม่มีความหวานเลย
นิ้วเท่ากันเนี่ยนิ้วเนี่ยนิ้วเนี่ยเท่ากัน
อร่อยไหมโก๊ต
นิ้วเนี่ยเท่ากัน
โอเคครับอันนี้ก็คือลาเต้นะลาเต้อีกแก้วหนึ่ง ไปเด็กๆไปเดินเล่นในสวนป่ะอย่าเดินเข้าไปหยิบผักเขานะ
ป๊าไง ฝนตก 100% มีเจลด้วยไหมคะ
ผักสวยไหมกัส กูชอบที่นี่ไหม เหรอมันสวยไหม
สวย
สวยกูเดินเล่น ไหน
เนี่ย
อ๋อ ช่างมัน อย่าไปเหยียบมันลูก
ขอโทษหน่อยดิ
นี่ตัวอะไรอ่ะ เนี่ยตัวอะไรยืนอยู่อ่ะ
ทำไมมันตัวเล็กจัง
เนี่ย กัดก้ามายืนตรงนี้ดิ ตัวอะไรอ่ะก้า ไปไหนก้าแค่นี้พอ เอ ก็ขับรถมาสักพักหนึ่งนะเกือบจะถึงที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งแล้วแต่ยังไม่บอกว่าผมจะไปที่ไหนนะตอนนี้ก็มาเจอ ร้านขายของฝาก นี่ฮะมีขนมจากก็ขนมใส่ไส้มีน้ำตาลปึก
ซื้อไปฝากใครไหม
นู่นข้าวหลามก็น่ากินเป็นร้านอยู่หน้าสุขประเสริฐรีสอร์ทนะ เส้นทางตลาดเส้นทางที่จะไปตลาดน้ำอัมพวา นะ วันนี้ดีหน่อยฝนไม่ตกโอ้โหขับเมื่อวานมาฝนตก นี่ครับ ร้านจะอยู่หน้าสุขประเสริฐรีสอร์ทนะครับยังไงใครผ่านมาทางนี้ก็ แวะซื้อกินกันได้
ตอนนี้เราแวะซื้อของกินกันนิดหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวตลาดน้ำกันต่อค่ะ
นี่แหละครับผมถึงแล้วครับที่สุดท้ายของวันนี้นะฮะโชคดีหน่อยที่ฝนยังปล่อยๆนิดๆแต่เมื่อกี้นี้ตอนขับรถมานะระหว่างทางเนี่ยก็คือว่าฝนตกแรงมากเลยคิดว่าจะไม่ได้เดินซะแล้วแต่มาถึงปุ๊บก็โอเคอ่ะก็ยังตกปล่อยๆแต่ก็ยังพอเดินได้ลองดูกันข้างในดีกว่าว่าตลาดน้ำท่าคามีอะไรบ้าง ร้านกาแฟนะฮะ เป็นส่วนมากตลาดจะเป็นห้องๆตรงที่ผมเดินเนี่ยมันเป็นหลังคา จะกินผัดไทยหอยทอดเปล่า
ไปข้ามไปก่อนเลยไหม
นี่ เดี๋ยวไปเดินอีกฝั่งนึงกันก่อนดีกว่าว่าฝั่งนู้นมีอะไรบ้าง แต่ฝั่งนู้นไม่มีคน ชุบชุบ
แฉะเลย
แฉะเลยครับ นี่เขายังมีใบปะปลายนะฮะอยู่ตรงนั้น
เขาไม่รองเท้าเปียกเขาไม่รองเท้า
กลับไปเดินฝั่งเดิมดีกว่า
มันจะมีรอย
แก้วเท่าไหร่ น่ะสองแก้วเลย
กัสทำอะไรลูก เอาของเล่นแล้ววะ น้ำปั่นหรือว่ากาแฟปั่นหรืออะไรวะ ฮะเอาสิกินก๋วยเตี๋ยว โอเคฮะตอนนี้เดี๋ยวแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่ามีน้ำมะนาวปั่นไหมครับ เอาแก้วหนึ่งครับ ตลาดปิดกี่โมงครับเนี่ย วายแล้วใช่ไหม วันนี้คนเยอะไหมฮะ พอได้เมื่อวานนะผมมาแล้วไม่มีเลย <laughs> ผมวันนี้ขากลับเลยต้องแวะ <laughs> เดี๋ยวเรานั่งกินกันตรงนี้ที่นั่งก็โอ้โหดูแล้วติดริมแม่น้ำเลยนะฮะพ่อค้าแม่ค้าเวลาขายของเสร็จเขาก็พายเรือกลับบ้านกัน เดี๋ยวมาแล้วนะก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ท่าทางจะอร่อย อันนี้เป็นต้มยำ
เส้นเล็กแห้ง
เล็กแห้ง ครับผมนี่มาอีกแล้วมาอีก3ชาม
อยากไปหนูอยาก
นี่ มันมีต้มยำนะครับ ขอนั่งกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ
ฉันรอ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเรือนมีอะไรบ้าง ส่วนมากปิดผ้ากันหมดแล้ว ฝนมันตก
อะไรอ่ะ
เนี่ย
จริงๆกระโดดได้แต่ป้าไม่ให้กระโดดใช่เรือล่ม
ตรง นี้ก็ของกินเยอะนะครับเดินมาฝั่งนี้ด้วยก็ได้
น่ะป้าดูนี่
อยู่ข้างใน
เอาว่าไปเจอข้างหน้าดีกว่าของเล่นอ่ะ ถูกอีกด้วย บางอัน5 บาทบางอัน10 บาทถูกกว่าอีก แถมได้ตังค์คนคืนด้วยบางอัน3 บาท
โอเคครับวันนี้ตลาดท่าคาก็ คนน้อยไปหน่อยเพราะว่าเรามาสายถ้าสัก9 โมง 10 โมงเนี่ยคนจะเยอะ แล้วก็มีของให้เราดูเยอะ แต่ตอนนี้ ก็ต้องขออนุญาต จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะก็ไม่ค่อยได้เที่ยวอะไรส่วนมากจะเป็นการรีวิวน้ำท่วมซะมากกว่าแล้วก็รีวิวที่พักก็ถ้าใครสนใจที่จะมาก็ลองดูกันนะฮะตามนี้ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจกันนะฮะยังไงก็มีข้อผิดพลาดตรงไหนก็แนะนำกันได้เขียนคอมเมนต์มาคุยกันได้ข้างล่างวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ